สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรารายการคนละคำคนละความ วันนี้พวกเราขอเสนอคำว่าสาบ
และคำว่าสาบ เชิญรับชมสถานการณ์ตัวอย่างได้เลยค่ะ
กลิ่นอะไรวะ เหม็นอ่ะ อืม อือตัวใหญ่เลย ลงไปเลยโมโห เหม็นมากเลยอ่ะไม่ชอบเลย
มาแล้วจ้า ไม่ทำหน้าแบบนั้นหล่ะไปเลย
ก็แมงสาบอะมันตายอยู่ตรงนั้นแล้วเหม็นมากก็เลย up story ด่ามันไปละ
จริงปะเนี่ยไหนขอดู story หน่อยเอาแล้วไง
เออ นี่ไง
อะไรเนี่ยไม่ได้สาบกับสาบใช้แบบนี้ไม่ได้ไม่ถูกไปลบออกเลย
เฮ้ย เจ๊ยเฮ้ยลงลงลงก่อนอายเขา
เรามาดูกันค่ะว่าสาบแบบนี้กับสาบแบบนี้ใช้แบบไหนได้บ้าง
สาบที่สะกดด้วยบอใบไม้มีหลายความหมายด้วยกันค่ะ หนึ่ง. สาบที่หมายถึงกลิ่นเหม็นสาบ สอง. สาบที่หมายถึงชื่อแมลงชนิดหนึ่งคือแมลงสาบ สาม. สาบที่หมายถึงจืดในคำว่าทะเลสาบ สี่. สาบที่หมายถึงสามเสื้อ และ ห้า. สาบที่หมายถึงหมดไปในคำว่าสาบสูญค่ะ
สาปที่สะกดด้วยปอปลา มีความหมายว่าให้ร้ายหรือทำให้มีอันเป็นไปต่างๆ เช่น คำสาป สาปส่ง หรือถูกสาปค่ะ แมลงสาบไม่มีหาง ใช้บอใบไม้หางสั้น ส่วนคำสาปมีผลระยะยาว ใช้ปอปลาหางยาวค่ะ
แล้ววันนี้พวกเรารายการคนละคำคนละความขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ